มิน พีชญาแปลงโฉมเป็นนางเงือกรับเทศกาลลอยกระทงสำหรับนางเอกสาวสวยชื่อดัง มิน พีชญา ตั้งแต่ที่เป็นสาวโสดในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ก็มักจะออกมาโพสต์ภาพสุดแซ่บให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ปาดน้ำลายกันเพียบ ยิ่งโสดยิ่งแซ่บจริงๆนะเนี่ย อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวมิน เจ้าตัวก็ไม่พลาดต้อนรับเทศกาลลอยกระทง แต่ไม่ได้แต่งเป็นนางนพมาศนะจ๊ะ เธอแหวกแนวแต่งเป็นนางเงือกแทน จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียว สวยปังไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่างานนี้เธอไม่มีแผ่วจริงๆนะเนี่ย โดยสาวมินเธอได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าพาเงือกน้อยมาลอยกระทง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่นเลยทีเดียว คนอะไรก็ไม่รู้นะวันยิ่งสวยยิ่งแซ่บขึ้นทุกวัน ตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดจะโชว์ขนาดไหนก็ได้ ไม่มีใครว่าหรือห้าม สุดจริงค่ะนางเอกสาวสวยคนนี้ไม่มีแผ่ว มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ